ประจานท่ามกลางแฟนๆ คอมเมนต์สนั่น แฟนใหม่งานดีกว่าเดิม หล่อมากขอเชียร์สุดใจ หลังจากด้านพี่สาวคนสนิทลาล่าอาร์สยามโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพพร้อมข้อความถึงน้องรักธัญญ่าอาร์สยาม ขณะที่กำลังจับมือสวีทหวานข้ามแม่น้ำโขง เที่ยวสปป.ลาว กับแฟนหนุ่มคนใหม่ เป็นถึงเศรษฐีลาว เรียกได้ว่างานดีหล่อเหมือนที่แฟนๆแห่เชียร์กันเลยทีเดียว จากนั้นลาล่าก็ลงแคปชั่นว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนแอบข้ามโขงปีใหม่ แล้วดูเขาทำ ดูเขาทำสิคุณ ธัญญาเขาส่งรูปมาเยาะเย้ยอีชานเนี่ย ต้องโพสต์ประจาน ไปไม่ชวนพี่ ชินั้นทางด้านสาวธัญญ่าอาร์สยามก็โผล่คอมเมนต์ทันทีว่า โอ๊ย คุณลาล่ารีบตอบกลับไปว่า ไปไม่ชวนต้องเจอแบบนี้ ท่ามกลางคอมเมนต์แซวสนั่น บรรดา เอฟ ซี แฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาบอกว่า หล่อดูดีงานดีกว่าเก่าไปอีก หล่อกว่าคนเก่านะคะ แฟนกันใช่ไหม ถ้าใช่เชียร์น้องๆ ดีใจกับน้องนะคะ ขอให้เจอคนดีๆ ได้พบรักแท้ค่ะ อุ๊ย สะใภ้ลาวสวยจัง เรียกได้ว่าหลากหลายคอมเมนต์แซวสนั่น และต่างแห่เชียร์หนุ่มลาวคนนี้กับสาวธัญญ่าอาร์สยามกันเยอะมากๆ เรียกได้ว่าหล่องานดีจริงคนนี้